สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นายมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ เราเดินผ่านร้าน Restaurant Au Chasseur นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสออกเสียงยากค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่พูดยากภาษาหนึ่งในโลกเลยนะคะ เพราะว่าการออกเสียงของเราจะไม่เหมือนกับชาวฝรั่งเศสเขาโดยตรงค่ะ ก็น่าจะเหมือนกับชาวต่างชาติเขาพูดภาษาไทยอะค่ะ มันก็จะแบบแปลกๆเพี้ยนๆนิดนึงค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นบ้านของชาวฝรั่งเศสนะคะ เราข้ามมาจากชายแดนเมืองบาเซลสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โดยไม่ต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเพราะว่ามีสนธิสัญญาพิเศษกันอยู่ค่ะ ดังนั้นชาวฝรั่งเศสกับชาวสวิสจึงสามารถข้ามไปมาหากันได้ตลอดค่ะ ใบไม้เป็นสีแดงแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดู winter ค่ะ ก็บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศจะครึ้มๆหน่อยค่ะ ให้ชมบรรยากาศกันไปเพลินๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คล้ายๆเหมือนกับบ้านของคนไทยไหมคะ ดูแล้วสงบสุขร่มรื่นน่าอยู่ดีเหมือนกันนะคะ เห็นแล้วก็คิดถึงบ้านที่ไทยแลนด์จัง บรรยากาศยามเย็นอย่างนี้ชวนให้คิดถึงบ้านค่ะ เราเป็นคนไทยไกลบ้านค่ะ บ้านชาวฝรั่งเศสแถวแถวชายแดนที่เขาปลูกแบบชั้นเดียวก็ดูเรียบง่ายดีนะคะ ที่เรามากันนี่ก็ตอนเย็นแล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ คนที่ไปทำงานก็กลับจากงานมีรถจอดกันอยู่หน้าบ้านค่ะ เป็นรูปแบบของการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายดีนะคะ คนฝรั่งเศสหลายๆคนก็ขับรถไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์แบบไปเช้าเย็นกลับค่ะ เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ให้เงินเดือนคนต่างชาติสูงค่ะ ที่เห็นรถคันนี้จอดอยู่นี่จะเป็นทะเบียนของประเทศฝรั่งเศสค่ะ สังเกตได้จากตัว F ค่ะ F ย่อมาจาก France ค่ะ คือฝรั่งเศสค่ะ ว้าว พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ แล้วเราจะไม่แก่ยังไงไหวคะเนี่ย วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมเรานะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีมีความสุขนะคะทุกคน Tschüss.
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ Sajee Live in Switzerland ค่ะ